สำหรับราคานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดมันจะเยอะนิดนึง นะครับ
ครับ
ของ Google เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทเนี่ยได้เฉพาะ ยี่สิบ คนแรก ปีแรก
อืม
ปีที่สองคือราคา สองพันสองร้อย
อืม
นะครับ Microsoft ตอนนี้ Basic เนี่ยเขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท
อืม
แต่เขาลดมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว
อืม
ก็คือว่าต่ออายุก็ได้ราคานี้อยู่ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ลดเมื่อไหร่
อืม
จะเป็นราคา สองพันหกร้อยห้าสิบ
อ๋อโอเค
นะครับของ Zoho แปดร้อย
นะอืม
บาท ราคานี้คือเป็นราคาราคาหน้าเว็บนะครับ ไม่ใช่ราคาขายเหมือนกับราคา standard ทั้งหมด
อืม
นะครับสิ่งที่เราจะได้นะครับจากอันนี้เราจะมาเปรียบเทียบเฉพาะ
ครับ
plan แรกนะครับ plan ที่มันเป็น ถูกที่สุดนะครับของของการทำ Workspace นะครับ ของของ Google เนี่ยจะได้ สามสิบ กิกนะครับ รวมทั้งเมลแล้วก็ไฟล์รวมกัน สามสิบกิก
ครับ
นะครับ ของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ได้ ห้าสิบ กิกสำหรับเมลนะครับ ไฟล์หนึ่งเทราไบต์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยของ Microsoft จะมีเปลี่ยนกฎปีหน้าก็คือว่าตัว attachment ที่อยู่ในเมลเนี่ยจะวิ่งเข้าไปในจะคิดตามไฟล์ storage อันนี้ก็จะช่วยให้เมลเราใหญ่ขึ้นอีกนะครับ
อืม
ของ Zoho เนี่ยจะเป็น สามสิบ กิก
อืม
สำหรับเมลนะครับ ส่วนไฟล์เนี่ย สิบ กิก แต่ว่าเขาจะเริ่มให้ หนึ่งร้อย กิกนะครับ เหมือนกับว่า basic คือ หนึ่งร้อย กิกใน สิบ ท่านแรก แต่ว่ามันเป็น pool นะครับ
อืม
มันเป็น pool คือว่าทั้งองค์กรซึ่งมันมีความแตกต่างกัน
อืม
คือของ Google เนี่ยดูเยอะกว่ากับ Zoho ก็จริง แต่ว่า มันมันต่อคน ซึ่งคนที่ไม่ได้ใช้กับคนที่ใช้เนี่ยมันก็คือ
อืม อ๋อโอเค
สามสิบกิก
อันนี้เอามากองเอามากองไว้ตรงกลางแล้วก็อืม
ดังนั้นเนี่ย ใช่ดังนั้นคนที่มันใช้เยอะๆเนี่ยก็ต้องต้องต้องเปลี่ยนแผน
อืมอืม
ของ Zoho เนี่ยมันถ้าเกิดมันก็ทั้งองค์กรถ้าเกิดเรามีองค์กรเยอะเนี่ยเราก็ได้กิกเยอะไอ้คนใช้จริงๆ มันก็ได้ใช้จริงๆ
ก็ดูยืดหยุ่นกว่า
ใช่ครับมันก็จะ
เป็นทรัพยากรกองกลางเนาะ
ใช่ครับมันก็จะมันก็จะมีแบบวิธีคิดของเขา
อืม
คราวนี้เนี่ย
อืม
พอเรามามาเป็น per gig เนี่ยราคามันเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ซึ่งของ Google เนี่ยก็ตกประมาณ ห้าสิบสอง บาทต่อกิก ถ้าเกิดมันเป็นกรณีที่เป็น ยี่สิบ คนแรกในในปีแรกนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ เจ็ดสิบสาม บาท Microsoft เนี่ย ยี่สิบห้า บาท แล้วก็ ห้าสิบสาม บาทถ้าไม่ลดนะครับ Zoho ประมาณ ยี่สิบหก บาทนะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดต้องการ storage เพิ่มทำยังไงนะครับ Google เนี่ย
อืม
Google เนี่ยจะมีความซับซ้อนนิดนึงก็คือว่า สมมุติเราใช้ สามสิบ กิกไม่พอเนี่ย
อืม
เราต้อง up plan เป็น business standard
ก็คือยกไปทั้งกระบี่เนี่ยยกไปทั้งยวงเลยถูกไหมในกรณีนั้น
แต่ ใช่ครับ สมมุติเรามีสิบ ในกรณีที่เรามี สิบ user ก็ยกไปเป็น standard ทั้ง สิบ user ซึ่งราคาก็จะประมาณเท่าหนึ่งนะครับแต่คราวนี้ประเด็นก็คือว่าสมมติมี
อืม อืม อืม
ห้า คนต้องการเพิ่มเนี่ย
อืม
เราไปย้ายไป ห้า คน แล้วก็ ห้า คนอยู่ starter ไม่ได้
เราต้องเหมาไปทั้งขโยงเลย
อ่ามัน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 สามารถ split ได้แต่ว่าแต่ละอันต้องมี สิบ คนขึ้นไป แปลว่า
โอเค
แปลว่าเราต้องมียี่
ขั้นต่ำเนาะคือขั้นต่ำต่อ
ใช้ขั้นต่ำถ้าเกิดจะ split
plan น่ะขั้นต่ำต่อ plan
ถ้าจะไม่ครับถ้าจะ split plan ต้องมีขั้นต่ำต่อ plan อย่างละสิบ
อ่าโอเค
นะครับ ก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องมี ยี่สิบ คนหรือว่าต้องไปทั้งก้อนนะครับ
อืม ก็เป็นเงื่อนไข
ใช่ครับ ส่วน Microsoft เนี่ยก็เอ่อก็ต้องซื้อสามารถซื้อตัว plan สมมุติว่ามี เอ่อ มันอ่าห้าสิบกิกเนี่ยมันมัน Exchange Plan หนึ่งถ้าเกิดเมลเราไม่พอ ก็สามารถซื้อ
อืม
Exchange Plan สอง ได้นะครับ หรือว่าเป็น up up ไปเป็นอ่า Enterprise Plan นะครับ ส่วน Zoho เนี่ยก็สามารถที่จะซื้อทั้ง up plan ก็ได้ หรือว่าหรือว่าเราจะซื้ออ่าอ่า storage เพิ่มก็ได้ ซึ่งตัวนี้ทั้งทั้งสองเจ้าจะไม่มีไม่มี condition นะครับ สามารถที่เราจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้กี่คนก็ได้นะครับ
ครับ อืมอืม
โอเคครับสำหรับวิดีโอคอลก็อันนี้ก็คือตามที่แจ้งไปครับ
อืม
นะครับอ่าสักครู่นะครับสำหรับตัวของ limit นะครับ คือทั้ง Google Microsoft เนี่ยเขาจะมี limit ตัว plan ที่ต่ำที่สุดเนี่ยประมาณ สามร้อย สามร้อย คนนะครับดังนั้นองค์กรที่มีมากกว่า สามร้อย คนเนี่ยราคามันจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับเขามองว่าองค์กรใหญ่แล้วทั้งสองเจ้า แต่ว่าของ Zoho เนี่ยคือถ้าเกิดเกิน สามร้อย สามารถ คือเขาจะไม่มี cap จะซื้อเท่าไหร่ยังไงก็ได้กี่ plan แบบไหนก็ได้นะครับ
อืม
โอเคครับอันนี้จะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบราคานะครับว่าถ้าเรามี สามร้อย คนเนี่ยราคาขั้นต่ำในการที่จะซื้อในกรณีที่เป็น Workplace เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับของ Google เนี่ยสามร้อยเนี่ยก็จะประมาณ หกแสนหกหมื่นนะครับ
อืม
Microsoft แบบที่ยังลดอยู่เนี่ยก็ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ Zoho เนี่ยประมาณ สองแสนสี่หมื่น นะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิด
อืม
plan ที่มันมี cap สามร้อยเนี่ยอันนี้คือเป็นกราฟให้ดูนะครับกราฟที่เอ่อถ้าเกิดเป็น plan ที่เป็นกรณีที่เรามีมีมากกว่า สามร้อย ท่านนะครับ ราคาจะจะเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
ของ Google เนี่ยเราต้อง up plan ไปเป็น Enterprise นะครับ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยกรณีนี้เนี่ยเอ่อก็จะ up จากแบบนี้ครับจาก หกแสนเนี่ยจะเป็นสองล้านหนึ่งเก้าเก้าหมื่นนะครับ
อืม
Microsoft เนี่ยตัว Business Basic เราสามารถซื้อได้แค่ สามร้อย maximum นะครับ
อืม
เราต้องไปซื้อเอ่อ อี หนึ่ง นะครับ ซึ่งอันนี้เราจะเปรียบเทียบถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันเดียวกันที่จริงมันมี plan ที่เป็น Exchange Online ที่ถูกกว่า แต่อันนี้คือเอาที่มันฟีเจอร์เหมือนกันนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกลายเป็นว่า สี่พัน use ต่อคนต่อปีนะครับ ก็จะอีกล้านสองก็จะเป็นล้านหกนะครับส่ง Zoho เนี่ยคือเขาก็ซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับเขาก็จะแค่คูณสองไปนะครับ
อืม อืม อืมอืม
อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ในกรณีที่เรามี user หกร้อย คน
ครับ
นะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็น cost เปรียบเทียบนะครับว่า
อืม
สามร้อย กับ หกร้อย เนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ซึ่งแต่ละ Google Microsoft เนี่ยก็จะเห็นว่าราคาเขาจะถ้าเกิดเรามี หกร้อย กับ สามร้อย ราคาแตกต่างค่อนข้างสูงนะครับ มันจะไม่ใช่
ก้าวกระโดดเลย
ใช่ครับ
อยากจะแบ่งองค์กรให้เหลือไม่เกินสามร้อยให้หมดเลย
ใช่ อันนั้นก็
<chuckles>
ก็จะแบบมีการ
แต่แก้ปัญหาทางอื่นได้ถูกไหมเพราะว่ามันมีบริการให้เลือกหลายแบบอันนั้นมันเป็นโครงสร้างเฉพาะของ Microsoft กับกับ
ใช่ ใช่
Google เนาะ
ใช่ครับแต่ที่จริงเหมือนกับว่าทางบริษัท
อืม
Mail Master เนี่ยเราก็มีมีมีระบบเรียกว่า Hybrid System
หมายความว่า
คือ เราสามารถใช้ Google สามร้อย แล้วมาใช้ Zoho สามร้อย ได้
อ๋อ
อันนี้ก็ช่วยลด
อา
cost ได้ทั้งทั้ง Microsoft ทั้ง Google นะครับ เราสามารถ Hybrid System ได้ก็คือว่าให้โดเมนเดียวกันเนี่ยรับเข้าแล้วส่งออกในในชื่อเดียวกัน
อืม อ๋อข้างหลังบ้านแล้วเดี๋ยวไปจัดการอีกทีหนึ่ง
นะครับ ใช่ใช่แต่
ก็คือพูดพูดง่ายๆคืออ่าฟังดูเหมือนว่า Mail Master ก็คือจะจัดแจง solution เนาะคืออาจจะ
ครับ
mix ของผู้ให้บริการต่างๆ และสาสามารถนำเสนอรูปแบบที่สอดคล้องกับองค์กรของ
ใช่ครับ
ของท่านได้นะ
ใช่ครับ แต่มันก็จะมีpain point นิดนึงอย่างเช่นแอปพวกวิดีโอคอลพวกนี้มันต้องเชิญอีกแบบนึงอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนใช้ใช้ยี่ห้อเดียวใช่แต่ระบบระบบเมลเนี่ยมันคุยกันได้
ก็ยุ่งขึ้นนิดนึงอืมๆก็ยุ่ง มีดีมีเสีย อืมๆๆครับ
ครับผม